ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาวัดหน้าตู้นะครับ วัดหน้าตู้ เพื่อจะใส่บอร์ดนะครับ บอร์ดบลูทูธแล้วก็ใส่ลำโพงเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เสียงกลางเข้าไปตรงหน้าตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือวัดแล้วก็ขีดเส้นนะครับ เพื่อที่จะเจาะต่อไปครับ มาเริ่มกันเลยครับ อาจจะมีคำถามว่าทำไมผมต้องวัดจุดกึ่งกลาง เพราะผมจะแบ่งเป็นใส่บอร์ดบลูทูธตรงนี้ แล้วก็ใส่แหลมกับกลางไว้ข้างหน้า ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แหลมกับกลางก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนบอร์ดบลูทูธก็อยู่ตรงนี้ สมมตินะ สมมติว่านี่เป็นบอร์ดบลูทูธนะครับ บอร์ดบลูทูธก็อยู่ตรงนี้ บอร์ดบลูทูธอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแหลมกับกลาง หรือจะเอาสลับฝั่งก็ได้ครับ จะเอากลางมาไว้ซ้ายหรือขวายังไงมันก็ไม่มีผลครับ ไม่มีผลต่อเสียง เพราะว่าเสียงที่ออกมามันก็จะเป็นเสียงกลาง เพราะใส่คาปาตัวนี้ คาปาเสียงกลาง ตัวนี้ก็เป็นเสียงแหลม <coughs> ส่วนเสียงเบสนะ อันนั้นนะของเรามันจะอยู่อีกห้องหนึ่ง เบสแยกอีกห้องหนึ่ง กลางกับแหลมแยกอีกห้องหนึ่ง บอร์ดบลูทูธแยกห้องหนึ่ง เพราะถ้าไม่แยก ถ้าเอาใส่ห้องเดียวกัน เวลาเราเปิดเสียงเบสหนักๆ ลมมันจะมาดันดอกเสียงกลาง ทำให้เสียงกลางอาจจะเพี้ยน เสียงกลางอาจจะเพี้ยนได้ ผมก็เลยต้องแยก เห็นภาพนะครับ บอร์ดบลูทูธจะใส่ตรงนี้ กลางใส่ตรงนี้ แหลมใส่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาวัดทีนี้ วัดเพื่อจะเจาะไม้ วัดขอบนี่แหละ เพื่อเจาะใส่ขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้ แล้วก็ใส่บอร์ดเรา ซึ่งเราจะเอาบลูทูธก่อน ผมจะเอาบลูทูธก่อนนะครับ ใช้ สุดยอดครับ ผมก็ลืมไปว่าอันนี้ 9.5 9.5 โอ้ ตรงเป๊ะครับ เราก็ได้แล้วนะครับทีนี้ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ จุดที่เราจะเจาะครับ ของดอกเสียงกลาง นี่นะครับ เราจะเจาะข้างในนี้ใส่เสียงกลาง เจาะข้างในใส่เสียงแหลม เจาะข้างในใส่บอร์ดบลูทูธนะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการวัดของผมอย่างเป๊ะๆเลยครับ ไม่ตรงมันดูไปครับ วัดขนาดนี้ โอ้ย บาดขาอีกแล้ว ขูดขาถลอกหมดแล้ว ขายิ่งขาวๆอยู่ครับ อุ้ย โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปผมก็จะไปเจาะแล้วครับ เจาะนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่า